สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ เรามากินลูกชิ้นยืนกินกันที่นี่ ที่เขาบอกว่าอร่อยอร่อยเดี๋ยวตามมาครับ
ตรงนี้ ลูกชิ้นยืนกินนะเดี๋ยวพาไปกินนะครับ มีหลายร้านเลยครับอันนี้ลูกชิ้น ป้านิดเอาหมดแล้ว อันนี้ลูกชิ้นป้าแหวว ชุดเล็ก60 บาทชุดใหญ่100 บาท ขายเป็นชุด ชุดเล็กมีกี่ไม้ครับ
ชุดละ100พี่
มีชุดละ100
เอาอีกแล้วเดี๋ยวพี่จ่ายเองเอา อีกถ้วยหนึ่งไม้
อันนี้บอก6 ไม้ 20
เนี่ยค่ะตัวนี้แหละค่ะที่ขึ้น ปนกันเนาะมันยาก ไม่เอาอย่างอื่นด้วยไงอะไรอันนี้ก็ ไปด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่จ่ายเนี่ย ใส่ถ้วยไปเดี๋ยวนี้เลย
เหมาเลยเหมาเลย ถ้วยละ20ต้องยืนกินนะ
ต้องยืนกินห้ามนั่งกินนะคะ
ไหนนะ อันนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
อันนี้20 บาท
เออ
แต่พอรถเข็นด้านล่างเข้ามา
อ๋อ
เพราะว่าคนเหนื่อยมากถ่ายรูปเขาบุกขึ้นมาได้3 ปีแล้ว
อ๋อ เอาคนลองคนละไม้คนละไม้เขาให้กินคนละไม้ก็พอ ไม้หนึ่งมีกี่ลูกอ่ะ สองลูก สามลูกร้าน ป้านีลูกชิ้นยืนกินต้นตำรับน้ำจิ้มพริกเผา รางวัลน้ำจิ้มยอดเยี่ยม2 ปีซ้อนโอ้ โอ้ได้3 ปีแล้วใช่ไหมครับ อ๋ออันนี้ยังไม่เปลี่ยนป้ายเนาะ
ครับเพิ่งได้รางวัลปีนี้เลยค่ะอันนี้
อ๋อ
เพิ่งได้
น้ำจิ้ม
ประกวดวันเสาร์ที่แล้ว
อ๋ออันนี้เพิ่งประกวดเหรอ
ใช่ครับเพิ่งประกวดใหม่ๆเลย
อ๋อมีน้ำจิ้มอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น
สีดำนี่อะไร
ดั้งเดิมนะครับ
อ๋อสูตรดั้งเดิม
อันนี้จะเป็นพริกเผา
อ๋อ
ดูได้ครับอันนี้จะเป็นดั้งเดิมพริกสด
สูตรดั้งเดิมอันนี้
พริกสด
พริกสดพริกเผาอ๋อครับ
มีสามรสเลย
ครับผม3 ปีซ้อน นี่ถ้วยรางวัลการันตีได้เลยครับ อร่อยแน่นอน เมื่อกี้ซื้อไปแล้วเนาะ ใช่ไหม ซื้อไปแล้วเดี๋ยวไปกินกับเพื่อนรางวัล ป้านี
ก็คงได้คืนมาเยื
อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้ เขาจิ้มน้ำใหม่
แซ่บไม่ดีป่ะ
แห่งความงดงามนานา แม้นใครเคยได้มา ติดตาไม่เคยลืมเลือน ดังมีมนต์ขลังรั้งใจให้มาเยือน คอยย้ำเตือน ให้คิดถึงรำพึงรำพัน โอ้บุรีรัมย์เมืองแห่งความงดงามวิไล มีน้ำมูลกว้างใหญ่ แข่งเรือเคยไปชมกัน ราตรีสดใส เราเคยอยู่ใกล้เคียงกัน ปองรักมั่น จวบจนวันที่ฉันจากมา